เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์ ตอนนี้การเงินเข้ามาดีเกินคาด รายได้ก็เข้ามาเกินคาดเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานเหน็ดเหนื่อยแบบรอบด้านทุกด้านทั้งงานทั้งคนรุมเร้าไปหมด แต่ขอให้คุณอดทนเพราะเดี๋ยวจะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากคุมอารมณ์ไม่อยู่จะทำให้ปวดหัวอารมณ์เสียกันเปล่าๆ ส่วนคนโสดตอนนี้ได้ฤกษ์ที่จะสละโสดแล้วสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง เป็นเรื่องที่มีเงินเข้ามาแบบจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็มีเงินมีทองไม่ยาก เรื่องของการงานหากกำลังจะเปิดด้านหนึ่งออกมา เรื่องงานก็ขอให้คุณอย่าท้อ เพราะอีกไม่นานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี หากผิดใจบ้างก็รีบแก้ไข ส่วนคนโสดตอนนี้สะสมแต้มบุญไว้ให้มาก เลยทำให้มีคนดีๆเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน เงินทองเข้ามาไม่ขาดมือ ดังนั้นใครที่กำลังจะติดขัดปัญหาเรื่องเงินทองก็ขอให้เบาใจได้ เรื่องของการงานดวงการงานของคุณเหนื่อย ท้อ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ท้อแค่ไหนสุดท้ายแล้วคุณก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันแบบไม่ถดถอย เดินหน้าต่อไป ส่วนคนโสดตอนนี้มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะ สถานการณ์ยังคงเป็นคนแค่คุยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินสำหรับการเงินของคุณ ในตอนนี้ช่วงนี้มีเงินใช้จ่ายมากมาย เต็มไปหมด เรื่องของการงาน การงานตอนนี้ อย่าวิตกกังวลไปเลย การงานของคุณพุ่งพรวดสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดได้เจอคนโปรไฟล์ดีเข้ามา ถูกตาต้องใจสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินดวงเฮงดวงปังสมหวังในเรื่องของการเงิน มีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย เรื่องของการงานการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ เดินหน้ารุดหน้าไปได้อย่างดี บวกกับความตั้งใจของคุณแล้วทุกอย่างก็จะดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินฐานะทางการเงินของคุณดี ดีขึ้นตามลำดับ แต่มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน เรื่องของการงานการงานก่อนหน้านี้ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้จะว้าวุ่นบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนที่เข้ามาพูดคุยทำความรู้จักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการบัญชีตอนคุณควรจะระมัดระวังเรื่องของการเงินเพราะคุณจะมีค่าใช้จ่ายมากเรื่องของการงานของคุณเกิดวันเสาร์ตอนนี้มาแรงมากคุณจะกลายเป็นม้ามืดและประสบความสำเร็จอย่างเร็วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีหนักแน่นความรักของคุณลงตัวส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ